เรียกว่าเป็นความละมุนที่ผู้ชายจะทำซึ่งกันและกันได้
เขามีนางเอก เอ็ม วี ค่ะคุณเขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้เล่นกันเอง
เอาเหรอมีนางเอกเอ็มวีคนหนึ่ง
ครับ
เออ
ครับชื่อน้องบูมครับ
เป็นตัวเชื่อมระหว่างเราสี่คนครับ
อ่าเหมือนแฟนคลับ
เออ
อ่า
นะฮะ
แต่จริงบูมนี่ก็เป็นตัวแทนผู้ชายได้เหมือนกันนะ
ทำไม
ยังไงครับยังไงพี่แจ็ค
ตัวจริงของเขานี่เป็นเหมือนตัวแทนผู้ชายได้นะ
อ๋อเหรอครับ
ห้าวมากเลยใช่ไหม
ฮาว
เออห้าวห้าวแมนแมนนะ
ครับ อ่า
เอารู้จักเป็นการส่วนตัวเหรอพี่แจ๊ค
เอาคุณรู้จักนิดนึง
เออ
รู้จักแม้กระทั่งแฟนอืมขอโทษขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไรครับเป็นที่รู้จักกัน
เป็นกระแสมาเอาเป็นไงถ่ายทำเอ็มวีตรงนี้เหนื่อยกันหรือเปล่าเอ่ยใช้เวลานานไหมคะ
อ่ารู้จักกัน
ก็วันนั้นเราไปตั้งแต่ตีห้าครับ
ค่ะ
ครับผม
ที่โปโลคลับบางนา
เสร็จตอนหกโมงเช้า
อ๋อ
ถ่ายเสร็จตีสอง
ก็กลับ กลับกลับบ้านก่อนหกโมงเช้าครับ
ไม่ใช่ เสร็จตีสองวันถัดไปครับ
โอ้โห
ครับ
เฮ้ย
จริงๆ
ไอ้แค่ยืนร้องลีดกีตาร์กิ้ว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 เนี่ย
โอ้ทำไมท่าเล่นแบบนั้นเลยเหรอครับ
วันนึงเอาผมเห็นคุณตอนบูมนั่งนี่แล้วคุณลีดกีตาร์เอ๊ะเอ๊ะอะไรเงี้ย
ก็คือคือนิ้วนิ้วไม่ค่อยขยับใช่ไหมครับส่วนมือขยับแทน
เออ เออเออ
คุณคะรายการเราเด็กดูนะคะ
อ้าว
ทำอะไรสกรีนตัวเองก่อนนิดนึงนะคะ
ทิชาคุณไม่เคยเล่นดนตรีคุณไม่รู้แสดงว่าตอนที่อารมณ์มันออกมัน feel มันเอ๊ะ
อ่า ประมาณนี้ครับ
อย่างเงี้ย
ฉันเห็นคุณจะเล่นดนตรีจะเต้นจะยืนจะคุยคุณก็ทำท่านี้หมดอะ
เออ
ผมว่าพี่ไปเล่นกลองดีกว่า
ค่ะ เออ
ทำไมอ่ะ
อย่าเล่นกีตาร์เลย
เออ
เฮ้ยแต่เล่นกลองพี่ก็เล่นได้พี่ตีเอ้ย
อ่ะไหน
ไอ้ไอ้
เออพี่ตีกลองอย่างนี้ด้วย
เอออุ้ย
พอ
ไม่รู้
พอ
ได้ใช้ได้เซ็กซี่ฮะ
เออเออ
อ่ะเอาคุณ
นี่
ถึงไหนแล้วครับเนี่ย
พูดต่อดีกว่าค่ะคุณพี่
เออ
ถึงไหนแล้ว
ถึง
อ่าถึงตีสอง
ไปไม่ถูกเลยครับ
ตีสองของอีกวันหนึ่ง
เออ
ครับผม
ก็เรียกว่าสะบักสะบอมกันไป
เหนื่อยนะเออ
ครับผม
เออนะ
เกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงอะครับ
แต่ว่างานที่ออกมาเป็นยังไงบ้างโอเคไหม
ก็ชอบการถ่ายทำนะสวยดีครับผมก็ต้องขอบคุณพี่ทีมงานทุกคนด้วยครับที่แบบว่าให้เรามีโอกาสแชร์ไอเดียเรื่องของ
เออเออเออ
เอ็มวี
อ
เรื่องของนี้ด้วยครับเพราะว่าเราเราก็แบบว่าเหมือนมีหา
ืม
reference ไปเสนอพี่เขาอย่างนี้ด้วยครับ
อ๋อโอ้ยดีจังดีจัง
ในทุกๆรายการก็คิดว่าคงจะได้อวยกันเต็มที่แล้ว
ค่ะ
มีอะไรไม่ชอบไหมใน เอ็ม วี
โอ้โหคุณกล้ามาก
มาเลยครับ <laughs> นั่งอยู่ครบเลย
ทีมงานอยู่กันครบเลยบอกเขาไหมว่าคราวหน้าขอเปลี่ยนอะไร <laughs> ล้อเล่นเออ
ยังพูดไม่ออกเลยครับ
ต้องถามคนดูด้วยว่าชอบไหมถ้าใครชอบก็เนี่ยส่งข้อความมาคุยกันได้นะฮะ ซี เว้นวรรคตามด้วยข้อความนะครับแล้วก็ส่งมาที่แปดเจ็ดแปดเจ็ด
แปดเจ็บใช่ถูกต้องแล้วก็เข้ามาทักทายพี่ๆวงการบันเทิงทุกคน
ครับ
ถูกต้องมีเนี่ยเห็นไหมรักพี่ทีคิดถึงจานเฮ้ย
ได้นะคะพูดคุยกัน อ่ะ
เฮ้ย
ถึงจากอ่าไปแล้ว
รักพิธีอะไร
แล้ว แล้วพี่ทีไม่คิดถึงสารนี้อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่
ใช่ป่ะผมอ่านผิดหรืออ่านถูกกับสายตาผมไม่ค่อยดีช่วงนี้
ถูกครับถูกครับ
เออเออ
เอาเหรออ๋ออย่างนี้นี่เอง <laughs> อ่ะมีอะไรอีกนี่โอ้โหมาเยอะเลยนะอ๋อเต็มที่แน่นแต่ว่าพูดถึงเนี่ยมีพูดถึง เอ เอฟ คนอื่นก็มาอีกเยอะเลยจะมีงานใหญ่ด้วย
ใช
ใช่ครับ
อ๋อ
่
ผมก็
ใช่ฮะ
เป็นงานเรียกว่าเป็นงานประจำปีเลย
คือว่าเอ เอฟเราเนี่ยกำลังจะมีงานประจำปีเรียกว่า
ยิ่งใหญ่
เอ เอฟ All Seasons ครับซึ่งเป็น
ครับ
อ่า
เป็นงานเรียกว่าเรียกได้ว่าเป็นแบบมีกิจกรรมทั้งเล่นกีฬาทั้งเล่นเกมโหดมันฮาเล่นแบบแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่
โอ้
คอนเซ็ปต์ในปีนี้เหรอ
ใช่ครับผมคือคือตัวของ ตัวศิลปิน เอ เอฟ เนี่ยก็คือจะมาจะมาเล่นการแข่งกัน แล้วก็แฟนคลับที่เป็นแฟนคลับใครเนี่ยได้ได้เล่นใกล้ชิดด้วยใกล้ชิดมากๆเลย
แล้วก็จะมีการแบ่งทีมครับผมเป็นสี่ทีมด้วยกันครับแล้วก็นำทีมโดยมีพี่บอยพิษณุนะครับมีนัท
เออ อ๋อ
นัททิวพี่นัทศักดาธร
ทิว มีพี่นัทศักดาธรแล้วก็มีพี่ตุ้ยเกียรติกมล
อ่า
อันนี้ก็เป็นหัวหน้าทีมสี่ทีม
ก็เป็นสี่ทีม
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
และเราเป็นตัวอ่อนเราก็เข้าไปแทรกอยู่ในแต่ละทีมเป็นตัวอ่อน
ตัว เป็นลูกกระจอก
เป็นนักกีฬาครับผมเออ
โอ้โหเป็นลูกกระจอกน่าเกี่ยวคำว่าตัวอ่อนพี่อีกนะ
ใช่เก็บว่าแต่ว่าก็คือจะมีแข่งกีฬาการเล่นเกมการมีคอนเสิร์ตด้วยป่ะ
ใช่แล้วก็ปิดท้ายด้วยคอนเสิร์ต
มีครับ
นี
นานสาม
่
ชั่วโมงครับผมซึ่ง
โอ้โหถ้างั้นงานนี้ทั้งวันเลย
จัดเต็มแน่นอนทั้งวันครับ ก็คือเรียกได้ว่าเที่ยงวันถึงเที่ยงคืน
วันเลยฮะ
อ๋อ
โอ้โห อุ้ยงั้นใครไปคุ้มมากเลยเนี่ยงั้น
แข่งกับงาน
ใช่คุ้มมาก
Midnight Sale เลยครับผมนะ
<laughs>
รวมกันเกือบร้อยชีวิตเลยฮะ
เที่ยงวันถึงเที่ยงคืน
ครับแต่แล้วก็แล้วก็ที่สำคัญคือคือตอนนี้คือเราไม่ใช่แค่ว่าจัดงานรื่นเริงแล้วก็แบบว่าแบบว่าไม่ได้ไม่ได้ถึงเหตุการณ์บ้านเมืองครับ
นี่
เพราะว่าเรา
อ่ะ
อ่า
การกุศลด้วย
ทุกทุกบาททุกสตางค์เนี่ยมันเพื่อการกุศลด้วยครับ
อ๋
โอ้ยดี
ผม
เราก็จะเหมือนกับ
อ
ไปช่วยเหลือ
ว่า นำเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับจากทุกที่นั่งนะครับก็มารวมแล้วก็ทำบุญ
ครับ
อาคือไม่ว่าเราจะซื้อกี่ใบก็แล้วแต่นะฮะเขาก็จะเอาหนึ่งร้อยมาคูณจำนวนคนซื้อเลย
อื่ ม ค่ะ
แล้วก็
ใช่ครับ
ใช่
บริจาค
ครับ
ช่วยผู้ประสบอุทกภัย
ใช่ครับผม
เยอะแน่ๆ
ใช่ครับ
ครับผม
เพราะว่าแฟนคลับ เอ เอฟ แต่ละรุ่นนี่ก็เยอะแล้วนะนี่รวมกันทุกรุ่นนะ
อืม ใช
นี่งานใหญ่นะได้ข่าวว่าจัดอิม
่
เออ
แพค
ถ้าอยากไปดูมหกรรมป้ายไฟแห่งประเทศไทยก็ไปดูได้ครับ
ชอบคำนี้
ครับผม
เป็นการรวมครับ
ฉันชอบคำนี้เลย
ครับผม
เออ
งานมหกรรมป้ายไฟประ
รวมป้ายไฟ
ป้ายไฟแห่งประเทศไทย
จำปี
อ่า
นะครับแล้วก็ไปเจอร้านทำป้ายไฟเนี่ยเขาจะไปออกออกออกร้านกันด้วย
บูธ
เอาบูธทำป้ายไฟสด
เอาไปออกบูธกันด้วยทำป้ายไฟสดหน้างาน
วันนั้น ถ้าเกิดไฟตกไม่ต้องห่วงนะ
เฮ้ยเออเออเออพูดถึงนะเราก็ไปขายบูธให้พวกคนทำป้ายไฟมาทำหน้างานนะ
ลงมาลงมาเดี๋ยวใจเย็นๆแข่งกีฬาพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไปไม่ต้องไปออกเราทำเงินเองดิ
ทำไมคุณอินขนาดนี้ล่ะคะคุณ
เรื่องเงินเรื่องทองก็ว่าไม่ได้
หารายได้ตลอด
เออ
ผมได้มีโอกาสแบบว่าไปค้างคืนกับพี่แจ็คคนหนึ่งไง
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยยังไงครับ
เฮ้ยยังไง
คุณอย่ามาใช้คำว่าค้างคืนกับผมนะครับ
ไม่ใช่ครับ
คุณมีความสัมพันธ์อะไรกันเกิดขึ้นไหมคะ
สองคนเหรอ
ไม่ใช่ครับคือไปถ่ายรายการ
แน่
อ่
อ๋อ
เขาเป็นแขกรับเชิญดาริล่า
า ดาราวิลล่าครับผม
อ่ะแล้วเป็นยังไงพี่จักรเป็นยังไง
พี่แจ็คนะครับ พอพอเลิกงานปุ๊บนะ เปิดโน้ตบุ๊กเลย
ทำอะไร
โหลดหนังโหลดหนัง
ดูอะไร หนังอะไร
ฮะหนังเอ
A ถึง Z เนี่ยเป็น
เอเอหรือเปล่า
ล้อเล่นครับ
A B C D E F G P ฝึกภาษาอังกฤษก่อนนอนด้วย
ไม่ไม่ ไม่อยากจะบอกว่าคือพี่แจ็คเนี่ยคือแบบว่านอกจากแบบเขาทำงานพิธีกรแล้วเนี่ยพอกลางคืนเนี่ยเขาทำงานอย่างอื่นด้วยแบบว่าขยันมากเลยแบบดูดูงานดูวางแผนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม อ่า
อ๋อเพราะฉะนั้นเขาจะหาช่องทางทำมาหากินตลอดอย่างเช่นป้าย
สร้างเนื้อสร้างตัวมาก
งั้นเดี๋ยวพี่ก็ไป
ไฟ
อันนี้นี่เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริง
ฝึกทำป้ายไฟนะครับ
ไม่ได้อวย
ภาพพี่ดีขึ้นเยอะเลยแต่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 ตอนนี้
ครับ โอ้ครับ ครับ
พี่ดูเป็นคนมีอนาคตมากเพราะว่าเขามาช่วย
<laughs>
confirm ให้ผมแม็กมากเลยนะฮะ
น่าเกลียดว่าอ่ะย้ำอีกทีละกันอ่าว่า
เอางี้ดีกว่า วันที่ สิบสองพฤศจิกายน
ค่ะ
อ่ะสิบสองพฤศจิกายน
นะครับ ครับที่ Impact Arena เมืองทองธานีครับผมก็ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงเลย
ค่ะ
ยาวทั้งวันเลยนะครับก็
ก็เหมือนเที่ยงวันถึงเที่ยงคืน
ใช่
อ่าซื้อบัตรได้ที่
เออ
ดับเบิลยู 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 อี ขีด บุ๊กกิ้ง ดอท คอม นะครับ
นะฮะเราอ่านกันว่า
ครับผม
V ขีด Booking
หรอครับ
ครับผมคุณอ่าน W E นะครับ
เราจะได้อ่านตาม
ผมกลัวว่าเดี๋ยวจะ
ผม
คุณ
การพลาด
ผมจะได้รู้ว่าที่ตลอดมาผมผิด
ไม่พี่เดี๋ยวบาง
ถ้าวีผม
เดี๋ยวเขานึกว่า
คนเขาเขียน
กลัวบาง
วี
เขาเขียน V ไง
คนก็จะเขียนว่า
เดี๋ยวเขานึกว่า
อ๋อโอ้ย
โอ
วีนะ
โอ้คุณพูด
้
นี่เข้าใจว่า V อะครับ
ถูก เราอ่าน V แต่เข้าใจแล้วว่าเออแต่บางคนอาจจะ
เข้าใจว่า
แต่เขานึกว่าตัว V
เข้าใจผิด
อ๋อ
อย่างเงี้ยครับ
โอเค ใช่ ต้องบอกว่าดับเบิลยู
งั้นที่หลังเราอ่าน
อี
W E
อ๋
ใช่ ดับเบิลยู อี ดีกว่า
ขีด booking dot com
อ W E ขีด B O O K I N G dot C O M
ใจเย็นไม่ต้องขนาด นั้น อ่ะมี
อันนั้นก็เยอะ
อันนี้ก็เยอะไป
เบอร์ติดต่อไหมคะ
อันนั้นน่าจะรู้ครับ
ครับผม อ่า
มีเบอร์สอบถามไหมเอ่ย
นะ
ศูนย์สอง เก้าศูนย์ศูนย์
ค่ะ
เก้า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  ครับ
ครับผมบัตรก็มีหลายราคาด้วยตั้งแต่
เห็นไหม
สามพัน สองพันห้าร้อย สองพัน หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันสองร้อย และ ห้าร้อย บาท
อ่า
อ๋อ คุณแล้วอยากจะรู้ว่าเวลาแข่งเกมการเล่นกีฬาการแข่งกันบนเวทีเหรอคะ หรือว่ายังไง
เป็น
จะมีเซตไว้ครับ
เออ
คือ
ตรงกลาง Impact เลย
อ๋อ
กลางพื้นที่ Impact กว้างๆเลยครับคือเล่นกันในห้องแอร์ด้วย
ใช่ครับ
แฟนคลับตามไม่มีใครร้อนเลย
โอ้ดีจัง
สบายปีนี้
จะแดดร้อนฝนตกอากาศลมแรงอะไรก็แล้วแต่ไม่มีปัญหาเพราะจัดใน
ไม่ต้องห่วงครับผม
Impact เลย
มีทั้งกีฬาฟุตบอลว่ายน้ำ
ค่ะ ว่ายโอ้ยว่ายน้ำยังไงคะพี่
ตี <laughs> ไม่มี มีฟุตบอลครับมี
ว่ายน้ำ
ยอม
เดี๋ยว
ฟุตบอล
ไปโอลิมปิกดีกว่าไหมครับ
เดี๋ยว เชื่อมันนะที่เชื่อมันนะเนี่ยต้องมีว่ายน้ำด้วยเหรอ
อ่าก็จะมีแข่งฟุตบอลธรรมดาอ่าแต่ว่าจะมีแบบเหมือนกับว่าเป็นตัวประกันของทีมเรามีสาวๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ อ เอ้ยยา
ถ้าเรายิงเข้าปุ๊บเราจะได้สาวๆเราคืนมาอ่าประมาณนั้น
อ๋อ
อันนี้คือตัวอย่างหนึ่ง
มีจะโดนลงทำโทษด้วยสำหรับทีมที่แพ้
อ๋อเหรอ แล้วแฟนๆที่ไปนี่เขาจะได้มีโอกาสเชียร์แบบใกล้ชิดเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ครับผม
ใช่ครับผมใกล้ชิด
ใช่ครับ
อ๋อเราก็จะแทรกตัวอยู่ในกองเชียร์คอยเชียร์เอ้าเอ้าเอ้ากับเขาอย่างเงี้ยเหรอ
ฮะ
เล่นด้วยครับ
ครับ
ใครรัก เอ เอฟ นะครับงานนี้ก็พลาดไม่ได้เลยทีเดียวเพราะว่าพวกเขาไปกันทุกคนนะ
ใช่ครับ
ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งจนถึงซีซั่นแปดเลย
อ่า
ใช่
นะนะฮะก็อย่าลืมก็แล้วกันนะครับ
นะคะ
ดับเบิลยู อี ขีดกลางนะครับแล้วก็
ค่ะ
booking dot com
ถูกต้อง
หรือที่ศูนย์สองนะครับสองเก้าศูนย์ศูนย์อะไรนะจำผิดเบอร์อะไรอ่ะ
ศูนย์สองเก้าศูนย์ศูนย์เก้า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 กด
เก้าศูนย์ศูนย์เก้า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 
กดสี่เ
กดสี่อ่า
สี่ครับ
ออ
เอาละค่ะมาเดี๋ยวเรามารับสายดัชนีพาเพลินกันดีกว่านะคะ
จ้า
เมื่อกี้ถามไปว่าแนวเพลงในซิงเกิลล่าสุดของเขาเป็นแบบไหน
เดี๋ยวดูซิว่าจะเป็นป๊อป ballad หรือว่าป๊อปตลาด
อ่ะเดี๋ยวให้น้องๆมาตอบกันนะคะรับสายกันเลยดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อน้ำทิพย์ค่ะ
ฮะ
น้ำทิพย์เป็นชื่อที่ไพเราะมากเลยนะคะ
เออน้ำทิพย์ครับพูดเสียงดังฟังชัดไม่ต้องแอปเสียงเซ็กซี่นะครับนะฮะเพราะเราเราเราไม่ชอบเสียงเซ็กซี่
สวัสดีครับน้องทิพย์
อย่าสิเธอชอบฉันรู้
เราชอบเสียงใจจริงแบบมั่นใจอะไรอย่างเงี้ย
น้ำทิพย์ทักทายพี่ๆวงการบันเทิงหน่อยไหมคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จบค่ะ
จบ
น้อง
ตอบคำถามด้วยนะ
เป็นไงครับน้องแถวบ้านเป็นไงบ้างฝนตกหนักไหม
ไม่ตกค่ะ
อ๋อโอเคครับไม่ตกก็ได้ครับ
เขาแห้งดีเขาแห้งดี
เหมือนโดนดุ
<laughs>
อ้าวตอบคำถามเราเลยดีกว่าเพลงล่าสุดของวงการบันเทิงก็ถามไปว่าเป็นเพลงแนวไหนป๊อป ballad หรือป๊อปตลาด
ป๊อปประหลาดค่ะ
ป๊อปตลาดนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ฟังดีๆก่อน
เขาตอบอะไรนะ
เอาใหม่ใหม่ขอชัดๆอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบเลยครับ
ป๊อปบาลานซ์ค่ะ ป๊อปบาลานซ์
บ๊อบป๊อปประหลาดเอ้ยประหลาด
เบอร์
เอางี้ข้อหนึ่งหรือข้อสองครับ
งง หนึ่งหรือสองหนึ่งหรือสอง
หนึ่งค่ะ
อ่า
หนึ่งนะครับ
เดี๋ยวถูก
โอเ
ป๊อป ballad ถูก
ต้อง
ค
ถูกต้องครับอู้น้องเก่งจังเลย
ต้องโอเค โหลุ้นมากลุ้นมากลุ้นมากนะฮะ
นะ เก่งมากนะ
โอเค
ครับ
ช้อยข้อสามขึ้นมานะครับ
นะครับ อ่ะโอเคนะครับตอบถูกแบบนี้นะฮะรับของรางวัลดีกว่านะครับ
มาดูกันนะคะ ตรงนี้มีหนึ่งถึงเก้ายกเว้นหมายเลขหกค่ะ น้ำทิพย์หมายเลขไหนดีคะ
หมายเลขเก้าค่ะ
หมายเลขห้านะ
เก้าครับน้องเขาบอกเก้าใช่ไหม
เก้าเก้า
เสียหูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ช่วงนี้ หมายเลขเก้านะครับ
เอ้ยพี่ผมขอกด อย่ากด
เอาเอางั้นอีก
จะต้องมาแจมตลอดหนึ่งสองสาม
หมายเลขเก้านะครับ ห้าเฮ้ย
ว้าว
นี
อะไรครับ
โอ่้ย
เป็นนาฬิกาลายนะครับที่เป็นพวก
ผมชอบมากเลย
คุณชอบอะไรครับ
เนี่ยนาฬิกาครับ
นาฬิกาเหรอ
อยากได้
ในนี้มีอะไรบ้างครับใน
มันเป็นลายที่มีแบบว่าเป็นลายไทยอะครับ
โอ้นี่แหละเขารู้จริง
เห็นไหมเขาทำกันบ้านนะ
เออ
จริง
อะไรที่เขาคิดว่าเขาอยากได้เขาต้องเขาต้องดูให้เรียบร้อยว่ามันมีอะไร
แต่วันนี้น้ำทิพย์ได้
ผม
ๆใช่ครับ
ไป
มอบให้คุณออฟไปเลยนะครับ
ไม่ได้
อ้าวแล้วน้องน้องทิพย์ล่ะครับ
ให้น้อง
ก็ให้คุณออฟเอาไปให้คุณน้องน้ำทิพย์อีกทีนะครับผม
อ๋อ
อ๋อครับผม
โอเค
ขอบคุณมากครับ
เละไม่หมดไปแค่นั้นครับวันนี้สามหนุ่มวงการบันเทิงอาจจะมีโอกาสหมุนนะครับให้น้องน้ำทิพย์เป็นคนเลือกดีกว่า
ใช่
จะให้ใครหมุนสามคนนี้เออจะให้พิธีเราหรือให้พี่แม็กเราหรือให้พี่ออฟเราหมุนเลือกเลยครับ
พี่แม็กค่ะ พี่แม็ก
ให้พี่แม็กเหรอ
ค่ะ
อ่าโอเคพี่แม็กมาครับผม
เอาครับ
พี่แม็กหมุนติ้วหนึ่งนะฮะ
นำโชค
ถ้าเกิดใช่ครับถ้าเกิดว่าลงภาพ iPad เนี่ยน้องจะได้เข้าไปลุ้น iPad สิ้นเดือนนี้
ใช่ iPad สอง
เอ้า
iPad สอง
แจกไปเลยฟรี
อุตส่าห์ตรง iPad แล้วยังไม่ได้ iPad อีกแล้วครับพี่
ยัย หมุนก่อนนี่หมุนก่อน หนึ่งคุณหมุนจับจับงี้เลยจับแล้วหมุนเลย
ๆ แรงๆแรงๆ
อ่าหนึ่งสองสาม ขอบคุณมากนะครับผม
ไม่ได้ไม่ได้ขอแรงๆรอบหนึ่ง
น่าเกลียด
ไม่ได้เหรอ
หมุนแรงๆหมุนแรงๆเออ
ไอพี่อยากให้น้องได้จริงๆโอเคมา
ครึ่งต่อครึ่งไง
อ่ะ
หนึ่ง
โอกาสที่จะ
แรงๆนะ
สองสาม
ได้ มา
ไอ้ไม่ได้ โอเคน้องทิพย์ไม่ต้องเสียใจนะครับ
พี่แม็ก ทำไมอย่างนี้
น้องทิพย์พี่ขอโทษ
นะฮะ ครับผมนะฮะ เนี่ยถ้าเป็นเด็กผู้หญิงอ่ะพี่
พี่ขอโทษน้องน้ำทิพย์
ซื้อใช้เขาเลย
แม็กเขาชอบทำร้ายแบบนี้ทุกคนแหละ
ถูก เอ้ย
แม็กซื้อใช้เขาเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาพินบีบีพี่แม็กไป
เอ
เอ้ย
น่า
พี่ไม่ได้เล่นบีบีแล้วครับพักผ่านพี่
อ
อ่ะเอา
ออฟแล้วกัน
เอาเป็นว่าพลาดไปไม่เป็นไรเนี่ยเดี๋ยวเล่นเกมด้วยกันใหม่นะบ๊ายบายค่ะน้ำทิพย์
เออ จ้านะครับขอบคุณมากไม่เป็นไรเพราะว่าคุณนี่เพิ่งทำร้ายเขาไปคนเดียวผมทำมาหกคนแล้วแบบนี้
ถูก
โอ้โห
ครับผมฮะ
ดิฉันก็ทำบ่อยเหมือนกัน
ถูกต้อง
แต่เมื่อกี้เห็นพี่พี่แจ็คบอกว่าจะให้แขกรับเชิญแบบว่าได้
นะคะ
iPad กลับไปด้วยใช่ไหมครับ
อ่าจริง
ใช่ครับผมฮะมอบ iPad อันไหน iPad
คนละเครื่องเลยนะครับ
ไปไหนแล้วอ่ะ
ผมเอาไปแล้วครับผม
ฮะ
พอบอกจะแจกหายเลยอ่ะ
เอาไปแล้ว
<laughs>
ตอนแรกนี่เรามอบโชคมอบโชคให้น้องสิ้นเดือนแล้วก็มอบให้นะคะอ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าช่วงหน้านะคะเรามาพบโชว์สดๆเลยดีกว่านะคะจากวงการบันเทิง
อ๋อเหรอ จ้า วันนี้เพลงนี้มาเล่นสดให้ฟังด้วย
ครับ
ใช่ครับ เพลงหยุดเวลาไว้ครับเวอร์ชันอะคูสติก
อ่า
อ่
อ่า
พิเศษเฉพาะที่นี่เท่านั้นครับ
า
โอเคครับจะเป็นยังไงติดตามช่วงหน้าครับ